คุณรดาเนาะ โอเคดีมากครับที่บอกอาการของตัวเองมาเป็นเช่นที่ว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นใจสั่นอะไรสารพัดเหนื่อยง่ายเหนื่อยยากพวกนี้นะครับ นั่นแหละครับคือกระบวนการของค่าไม่คงที่ในตัวของคุณเอง มันทำงาน มันบดขยี้ มันกำลังรับกำลังเบรกกันในตัวของคุณเอง นะและค่าคงค่าไม่คงที่ที่ว่านี้ มันเป็นอย่างนี้ทุกคนครับ เอาล่ะกลับมาฝั่งลุงลุงพูดจาในค่าคงที่เพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนจากอาการที่คุณเป็นไม่ต้องไปกินทาฉีดงับอากาศครับผม นะตามสไตล์ของคอรสอไป แล้วจะรู้ว่าเฮ้ย มันจริงวะ ไปไปเดินตามทางคอรสอแล้วจะมาเก็ตค่าคงที่ทางฝั่งลุงได้ยัง very easy นะครับเอาแค่นี้เป็นหลักเป็นแกนไม่ต้องมากจบข่าวนะครับ นะลองดูท่าของลุงจะแสดงให้ดูนะครับว่า ฝั่งลุงนะอ้าวลุงบอกว่างับอากาศสูดหายใจเข้าไปลึกๆจมูกก็ได้ กลั้น ก้ม ก้มแล้วก็กด กด กดให้นิ่งนิ่งเอาไว้ แล้วก็ยืดตัวอึดอึดหงายหน้าขึ้นไปบนหลังคาบ้านสายหน้าซ้ายขวาซ้ายแล้วก็เสยตามที่แอนหลังโอ้โหทั้งนี้ไปแล้วเปิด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  แค่นี้ก็จะรู้ว่าเฮ้ยขนลุกขนพองวะ นั่นแหละฮะกำลังปรับค่าไม่คงที่ทางฝั่งคุณให้กลับมาคงที่เพราะฉะนั้นอาการที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย รับรอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพ ทำเช้ากลางวันเย็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพมีคำตอบในตัวคุณเชื่อชั่วชะ จบข่าวครับผม